คนตอนนี้มีเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วล่ะ กลัวแล้ว เดี๋ยว ขึ้นแป๊บขึ้นแป๊บ ช่วยกันด้วย โอเค สถานการณ์ตอนนี้ กูไม่ต้องการวิ่ง กูต้องการ ความตาย กูไม่อยากตายอ่ะแต่กูอยาก ตายเสียใจ <coughs> ไม่กูก็ต้องกวาด ส่วนคนบ้า <coughs> ส่วนกูนะ <coughs> ก็ต้องตายครับ กูตายกูตายกูตาย โอ้ยเหยียบเหยียบ โอ้ย โอ้ย โอ้ยให้กูดูแบบเต็มหน้าได้ไหมโอ้ยโอ้ย <coughs> โอเคดูเหมือนว่ากูต้องอาบน้ำตอนนี้แน่นอน ขึ้นมา ต่อ โอเค ตอนนี้ของจริงกำลังจะมา รวมเลยเฮีย <coughs> แต่ไม่เป็นไรตรงนี้ มุยนะจักรู ก็ วันนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ